สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าลี้ลับ โดยในวันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนไปสำรวจโลกแห่งศรัทธาและมนต์ขลังกับเทพทันใจ หรือที่หลายๆคนรู้จักกันดีในนามนัทโบโบจี ศรัทธาลึกซึ้งครับ ที่เชื่อว่าพรขอไปจะสำเร็จรวดเร็วทันใจ จะมีที่มาที่ไปอย่างไร มีเคล็ดลับในการบูชาให้ผลสำเร็จไวที่สุดอย่างไร และสถานที่ไหนที่น่าไปกราบไหว้สักการะกันบ้าง ทั้งไทยและพม่า อย่ารอช้าครับ เตรียมหัวใจของคุณให้พร้อมและมีพลัง และไปทำความรู้จักกับนัทโบโบจี หรือเทพทันใจกันเลยครับ ต้นกำเนิดของเทพทันใจหรือนัทโบโบจี เป็นหนึ่งในนัดหลวงครับ ที่ชาวพม่าเนี่ยนับถือมาอย่างยาวนานก่อนพุทธกาลเสียอีก เชื่อว่ามีจิตวิญญาณคอยคุ้มครองเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ อย่างเช่นเจดีย์ชเวดากองในพม่าเป็นต้น ตำนานเล่าว่าเมื่อนำพระเกศาธาตุครับไปประดิษฐานที่ชเวดากองแล้ว วิญญาณเทพเนี่ยได้พำนักคุ้มครอง และมีพลังอานุภาพครับ ปกปักรักษาเจดีย์ไม่ให้ไฟไหม้ ทำให้ชาวพม่าเนี่ยเชื่อว่าเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ พระพุทธเจ้าแห่งความไวคือเทพทันใจอย่างแท้จริงครับ คนไทยในล้านนาและพม่าต่างรู้จักเทพทันใจในชื่อหลวงพ่อทันใจ เช่น พระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ นี่สร้างมาตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีครับ เด่นในเรื่องของโชคลาภและงานสำเร็จ มีผู้เล่าขานว่าให้ผลเร็วถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยวิธีขอพรครับ ขออย่างไรให้แรงให้สำเร็จทันใจ ข้อที่หนึ่งครับ เตรียมเครื่องไหว้ มะพร้าวอ่อน กล้วย ดอกมะลิ และธนบัตรสองใบ จากประสบการณ์ของผมเนี่ย ของไหว้ต่างๆนานาตรงนี้ ทางขึ้นวัดครับ จะมีบ้านชาวบ้านเนี่ย เขามาเร่ขายกันหน้าบ้านเยอะแยะมากมายครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ย การหาเครื่องไหว้ไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับคนสมัยนี้ครับ ข้อที่สองครับ ขั้นตอนการขอพร ม้วนธนบัตรสองใบครับ ใส่มือเทพทันใจ ใช้นิ้วชี้ แตะหน้าผาก เอ่ยชื่อนามสกุล และวันเดือนปีเกิดครับ ดึงธนบัตรกลับมาหนึ่งใบเพื่อเก็บไว้เป็นเงินขวัญถุง ขอพรได้ชัดเจนครับ และขอแค่ข้อเดียวเท่านั้นที่เราต้องการและประสงค์จริงๆ หลังจากนั้นครับ ให้ท่องคาถาครับ ตั้งนะโมสามจบ และตามด้วยบทนี้เลยครับ โอมสิทธิการิยะ อาขัจฉายะ ปรารถนาอันใด กะนังเชยะ เชยะ ภวันตุเม หลังจากนั้นครับ หากสิ่งที่คุณขอประสบความสำเร็จให้กลับมาแก้บนทันทีนะครับ เมื่อสำเร็จตามพร เช่น ดอกมะลิ ห้าสิบ พวง ดอกมะลิ หนึ่งร้อย พวง อะไรแบบนี้เป็นต้น บางคนเนี่ยบนถึงขั้นหลักหมื่นหลักแสนพวงก็มีให้เห็นมาแล้วนะครับ ส่วนสถานที่ครับผมที่แนะนำให้ไปไหว้เทพทันใจครับ ถ้าเป็นที่ประเทศพม่าเลยนะครับผมประเทศต้นตำรับ ก็แนะนำไปที่เจดีย์โบตาทาวครับ อยู่ริมแม่น้ำย่างกุ้งเลยครับ เป็นศูนย์รวมการไหว้นะครับผมของนัดโบโบจีมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นประเทศไทยเนี่ยโอ้ก็ต้องบอกว่ามีหลายที่มากๆเลยนะครับ โดยหลักๆครับก็จะเป็นวัดพระธาตุดอยคำครับ หรือว่าหลวงพ่อทันใจที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นวัดเก่าอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ประดิษฐานหลวงพ่อทันใจครับ ที่ค่อนข้างเด่นและโด่งดังเรื่องของโชคลาภอย่างมาก นอกจากนี้ครับก็ยังมีวัดทุ่งเศรษฐีครับ จังหวัดกรุงเทพมหานคร วัดไทยสามัคคีครับ จังหวัดตาก วัดพระบรมธาตุบ้านตากครับ จังหวัดตาก วัดบางเกาะเทพศักดิ์ จังหวัดสมุทรสงคราม อันนี้เป็นเทพทันใจจำลองจากพม่ามาเหมือนมากเลยครับ แล้วก็มีวัดกลางคลองสะบัว จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับ โอ้ต้องบอกว่าหากใครอยากจะไหว้เทพทันใจในประเทศไทยเนี่ย มีให้เลือกกันเนี่ยทุกที่ทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเคล็ดลับในการไหว้และบูชาเทพทันใจครับ กลุ่มคนที่เขาไหว้กันเป็นประจำเนี่ยเขาก็มาแชร์ข้อมูลให้ผมประมาณนี้นะครับ ขอให้ชัดเจนครับผม เล็งไปแค่เรื่องเดียวเท่านั้น แน่วแน่ เฉพาะเจาะจงครับ เปรียบเสมือนว่าคุณกำลังเล็งปืนไปที่เป้าใดเป้าหนึ่งครับ เล็งไปแค่เป้านั้นเป้าเดียว อย่าวอกแวกครับ ถ้าจะขออะไรขอแค่เรื่องเดียวชัดๆไปเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยเครื่องบูชาเนี่ยต้องเตรียมอย่างมีคุณภาพครับ ดอกมะลิพวงมาลัยก็ต้องสวยๆ อย่าให้ช้ำครับ มะพร้าวเลือกให้ดี ของบูชาพวกนี้อยากให้คุณเนี่ยเตรียมด้วยใจ ไม่ใช่ว่าสักแค่เตรียมเตรียมให้มันครบเท่านั้นครับ หลังจากนั้นครับวิธีไหว้ครับผมบทสวดผมแจ้งไปแล้วว่าต้องท่องอย่างไรบ้างนะครับ ก็ท่องให้ถูกต้องทุกตัวอักษรนะครับ ตั้งใจท่องแล้วก็โฟกัสมีสมาธิกับการขอพรนะครับ แก้บนก็แก้ให้ถูกต้องด้วยหลังจากที่ถ้าเกิดสิ่งที่ขอพรไปเนี่ยสำเร็จแล้ว และอีกหนึ่งเรื่องที่เขาบอกกันมาครับก็คือว่าพยายามอย่าขอบ่อยเกินไปครับ ปีหนึ่งขอแค่สัก หนึ่งถึงสอง ครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ดูแล้วเนี่ยคุณเนี่ยโลภจนเกินไป เทพท่านมองออกนะครับ และอย่าลืมนะครับบนอะไรไว้ไปแก้บนให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินนะครับ ว่าถ้าเกิดใครที่ได้มีโอกาสไปไหว้เทพทันใจครับ โดยเฉพาะในวัดที่ดังๆ มีคนไปไหว้เยอะๆเนี่ยนะครับ ผมแทบไม่ต้องจะให้ข้อมูลอะไรเลยในเรื่องของการไหว้ครับ เราก็จะเห็น ผู้มีจิตศรัทธาครับที่มากราบไหว้เนี่ยโอ้ก็ท่านก็จะมีวิธีการกราบไหว้แบบฉบับของตัวเองเยอะแยะมากมายนะครับยังไงก็ลองไปดูแล้วก็ลองมาแชร์ประสบการณ์กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เช่นกันนะครับและผมก็หวังว่าทุกคนที่ฟังคลิปนี้นะครับถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปไหว้เทพทันใจก็คงจะประสบความสำเร็จและก็สำเร็จผลในสิ่งที่ขอพรกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมพาคุณมาย้อนรอยศรัทธาครับที่มิใช่เพียงเริ่มครับแต่ เป็นเสียงจากลมหายใจที่แตกต่าง เทพทันใจเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความสำเร็จเท่านั้นครับแต่คือศรัทธาที่ลึกซึ้ง รอยร้าวของวิญญาณผู้คนที่เชื่อขอฟังและรับ หลังจากนั้นแล้วต้องทำตามสัญญาอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับขอให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้จนจบนะครับขอให้ทุกท่านครับจงประสบความสำเร็จแล้วก็มีเงินมีทองเหลือล้นใช้กันไม่หมดทั้งชาติไปเลยนะครับและถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยไปกราบไหว้บูชาเทพทันใจ ผมได้ให้ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วทั่วประเทศไทยมีหลายวัดเลยทีเดียว ลองไปไหว้ดูสักครั้งไม่แน่ครับเทพทันใจอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณก็เป็นได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีทุกคนครับ